กิจกรรมการสรรหากุลบุตร-กุลธิดา เป็นกิจกรรมหนึ่งที่จัดขึ้นในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อคัดเลือกเยาวชนที่มีความรู้ความสามารถและมีจิตเมตตา มาร่วมกิจกรรมกับสภากาชาดไทย
โครงการสรรหากุลบุตร-กุลธิดากาชาดเป็นกิจกรรมพิเศษในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี้นะคะ โดยสภากาชาดไทยได้มอบหมายให้สำนักงานยุวกาชาดร่วมกับสำนักงานจัดหารายได้จัดโครงการนี้ขึ้นค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะร่วมเฉลิมพระเกียรติในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา และเพื่อที่จะคัดสรรเยาวชนเพื่อเป็นตัวแทนในการที่จะเผยแพร่ภารกิจของสภากาชาดไทยต่อไป คุณสมบัติของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ เป็นเยาวชนชายหญิงอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ กำลังเรียนหรือทำงานอยู่ในประเทศไทย มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ และที่สำคัญจะต้องมีผลงานด้านการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยค่ะ เรากำหนดรับสมัครในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะคะ และจะทำการสัมภาษณ์ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง มีนาคมศกนี้ และจากนั้นเราจะพาไปเข้าค่ายเพื่อทำการคัดสรรนะคะ ในวันที่ สิบหกถึงสิบเก้า มีนาคมศกนี้นะคะ จึงขอเชิญชวนเยาวชนที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปีนะคะ มีความพร้อมอยากจะทำงานร่วมกับสภากาชาดไทยสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานยุวกาชาดนะคะ หรือที่เว็บไซต์ ไทย อาร์ ซี วาย ดอท โอ อาร์ จี หรือ เรดครอส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ